และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ Day one ของทริปเยอรมัน เป็นวันแห่งการเดินทางเลย เครื่องบินรวม สิบหก ชั่วโมง รถไฟ หนึ่ง ชั่วโมง รถยนต์ หนึ่ง ชั่วโมง ครบหมด แต่ป๊าและพวกเราก็ทำสำเร็จค่ะ
Ja, du siehst doch abends halb.
เช้านี้ตื่นตีสามสภาพหน้าคือรู้เลยว่าไม่ได้นอน ตื่นเต้นเกินค่ะ กันก็รับหน้าที่แบกกระเป๋าของทุกคนลงมา บอกเลยที่เล่นกล้ามมาทั้งปีวันนี้คุ้มแล้ว รถตู้มารอรับแล้วค่ะ แท็กซี่ไม่มีทางพอแน่นอน เพราะว่าสมบัติของทุกคนเยอะเกิน ออกเดินทางกัน ถึงสนามบินก็แอบมาลุ้นกันต่อค่ะ ว่ากระเป๋าของใครจะน้ำหนักเกินไหม เพราะชั่งที่บ้านคือเกือบ ยี่สิบสาม กิโลทุกใบ ถ้าตาชั่งที่บ้านเพี้ยนก็ต้องเอาของออกตรงนั้นแหละค่ะ แต่เราทุกคนก็รอด ไปรอขึ้นเครื่องบินกัน flight แรกจากกรุงเทพไปฟินแลนด์ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง นั่งยาวๆไป เราจองแบบ fix ที่นั่งไว้ ม้ากับป๊าจะได้นั่งหน้าสุดแล้วก็ได้ยืดขา ไม่รู้สึกอึดอัดด้วย ส่วนลูกๆก็แคบๆได้ อดทนกันไป เล่นเกมไป หมื่น รอบ หลับไปอีก หมื่น รอบก็ยังไม่ถึง พอมาถึงสนามบินเฮลซิงกิก็ต้องรีบวิ่งทำเวลากันค่ะ มีเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมง กันกับแม่ก็ต้องไปตรวจตมด้วย พอถึง gate ปุ๊บก็ขึ้นเครื่องบินเลย จากเฮลซิงกิไปแฮมเบิร์ก หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เปื่อยมาก ไม่อยากนั่งแล้วอะทุกคน Welcome to Germany. แต่การเดินทางยังไม่จบค่ะ ไปรับกระเป๋าแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้พร้อม เพราะข้างนอกเนี่ยประมาณ หนึ่ง องศาเลย แล้วก็ไปลุยรถไฟอีก หนึ่ง ชั่วโมงกันต่อ ก่อนลุยแวะเติมพลังกันแป๊บหนึ่ง สิบสี่ ปีที่ป๊าไม่ได้กินอาหารที่เยอรมันเลย ป๊าบอกว่าแค่มื้อแรกก็ฟินสุดๆแล้ว ตอนซื้อตั๋วรถไฟมึนกันอยู่สักพักค่ะ กดผิดกดถูกจนป๊าต้องไปถามคนแถวนั้น ต่อแรกคือนั่งจากสนามบินเข้าเมืองก่อน สภาพทุกคนหมดพลังกันแล้ว ต่อที่สองคือนั่งไปลงที่ลูเบก ต่อนี้เรากับกันต้องยืนเฝ้ากระเป๋า สี่สิบ นาทียาวๆ ใจคือนึกถึงเตียงนอนแล้ว แต่ยังไม่จบค่ะ ลงจากรถไฟแล้วก็ต้องมาต่อแท็กซี่กันอีก และในที่สุดเราก็ถึงบ้านคริชชี่กันแล้ว คริชชี่คือเพื่อนที่ป๊าสนิทที่สุดตั้งแต่ตอนอายุ ห้าหก ขวบเลยค่ะ ซึ่งป๊าไม่ได้เจอมา สิบสี่ ปีแล้ว และเราก็ไม่ได้เจอมา ยี่สิบห้า ปีเลยค่ะ
Hallo.
Ja, du siehst doch abends halb. Die sind schon schon halb tot.
No circus at the table.
I look changing.
Oh. Oh, nice to see you. Ich, ich messe gern.
ที่น่ารักที่สุดคือคริชชี่เตรียมนูเทลล่าให้เรากระปุกใหญ่เลยค่ะ กินยังไงให้หมดวันนี้ยาวนานมาก Good night ค่ะทุกคน